อร่อยอร่อยครับผมกินข้าวครับผมกินข้าวครับ <laughs> แซวอยู่ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะรับชมคลิป ก็อย่าลืมกดติดตามผม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนคนที่ยังไม่ได้กดใจร้ายมากๆเลยอ่ะ
สวัสดีครับก็พบกับ MR พาหิวอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ร้านส้มตำนะครับผมแถวแถวนี้แหละไม่รู้ว่าแถวไหน นั่นแหละเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะเพื่อนๆฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะเรามาดูปลาดุกเนาะ อยากกินอะไรเนี่ย ไก่ไม้เท่าไหร่ครับนี่
ไก่ไม้ละอันไหนคะ
เนี่ยนี่
20 บาทจ้ะ
20แล้วปลาดุก
ปลาดุก30ค่ะ
ปลาดุก30เนาะโอ้ดูดิทุกคนร้อนๆเลยน่ากิน
ค่ะ ไหน
<laughs> โอนจ่ายได้เนาะแม่ค้า
ค่ะ
เอาปลาดุกตัวหนึ่งครับผม
จ้า
ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาดุกแล้วก็เอาข้าวเหนียว2ห่อครับผม
ได้ค่ะ
และตูดเท่าไหร่ครับ
40 บาทจ้า
ตูด10 บาท น่ากินเว้ย เอาตูดไม้หนึ่งด้วยครับผม
ได้ค่ะ
ข้าวเหนียว 2ห่อแล้วก็ปลาดุกโอเค
ค่ะ ได้ครับได้ครับแป๊บนึงนะจ๊ะ
เยี่ยมไปเลย
2 4
ขับรถมาเหนื่อยๆก็หาข้าวกินเนาะทุกคน <laughs> พักเบรกชีวิตนี้หัวเราะอย่างเดียว <laughs> ง่ายๆครับผมไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินดีกว่าไป น้ำจิ้มแจ่วว้าวน่ากินมากๆ ครับเท่าไหร่ครับทั้งหมด
60 บาทจ้า
60โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมไป โอ้ นี่ครับผมโอ้ที่กินของผมนี่น่าจะหลายร้อยล้านเลยนะครับทุกคน <laughs> ไม่มีคนเลย เป็นสวนนะเป็นสวน <laughs> เยี่ยมไปเลยนี่ผมก็เอากับข้าวมานั่งกินตรงนี้นะทุกคนมากินข้าวด้วยกันเพื่อนๆแล้วก็มาแกะเนาะพักเหนื่อยพักเบรกก่อนโอ้ หิวข้าว เดี๋ยว มันไม่มีถ้วยไม่มีชามเราต้องทำอย่างนี้ ทุกคน นี่ครับ ผมมือผมได้ฉีดแอลกอฮอล์แล้วนะทุกคน งดดราม่านะ นี่ครับ นี่ครับปลาดุก <laughs> ง่ายๆมีหัวยักษ์ เราต้องทำความสะอาดให้เขาด้วยนะ กินเสร็จแล้ว ปิ้งไก่ อร่อยอร่อยครับผมกินข้าวครับผมกินข้าวครับ <laughs> แซวอยู่ครับ <laughs> พี่ก็ถามชวนพี่เขากินข้าวพักเหนื่อยพักเบรกทุกคนเลย งงมั้ง เนี่ย <laughs> แซ่บ ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วครับผม ไม่ร้อนเท่าไหร่ ดูบรรยากาศดูวิวไป เมื่อกี้ น่าจะเป็นคนคอยบำรุงพวกสวน สาธารณะ ง่ายๆครับผม หัวอย่างเดียว <laughs> ถ้าชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้ก็ ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อนๆ ว้าวโอ้ย เนื้อปลาดุกทุกคน เนื้อปลาดุก เขาก็ออกกำลังกายกันนะวิ่งซ้ายวิ่งขวา เข้าท่าเข้าท่า จำเปะจำเปะ ดูตรงเนี้ยโคตรอร่อยเลย หนังท้องมัน สวนสาธารณะอะไรนะจุฬา100 ปีอะทุกคนโอ้ หนุ่มสาวก็มานั่งเล่นกันเยอะครับผมโอ้อากาศเย็นดีเว้ย สุดยอดเลย สุดยอดไปเลยโอ้โห หายเหนื่อยเลยอย่างนี้ คนมาพลิกข้างอีกข้างหนึ่ง ชวบเฮีย ข้าวเหนียวก็อย่างนี้เลย จับ ปั้นปั้นปั้น นี่ คำใหญ่ๆ โอ้มีความสุขเว้ย <laughs> ข้าวร้อนๆก็มีความสุขครับผมได้กินแนวแซ่บๆก็มีความสุขครับผมไป ดูลม ดูลมทุกคน ว้าว โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าสวนสาธารณะเนาะ เลือดออกไปเห็นตึกลานบ้านช่องเขาเรียกว่าป่าปูน นี่จะปูนครับผม แซ่บ ทุกคนเอ้ย มา เรียบแซ่บครับผมไป ก่อนจะจากลากันไป ส่งท้ายด้วยคำนี้ครับผมบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ พักเบรกทุกคนเอ้ยพักเบรกเนี่ยก็ซื้อนี่นะเอสแล้วก็ขนมมากิน ก็ เขาคงเหนื่อยเหมือนเราเหรอเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆ